ครับรีวิวล้างตู้แอร์คันนี้เป็น Honda City นะครับ 03 นะครับหรือ City แมงสาบดูสภาพตู้แอร์ก่อนล้างนะครับ คันนี้มาด้วยสภาพ มีกลิ่นนะครับหนูเข้าในตู้แอร์นะครับเวลาเปิดแอร์มีกลิ่นค่อนข้างจะรุนแรงนะครับโอเคล้างครับ ล้างแอร์รถยนต์เชียงราย by Caraudio ครับ ก็ ทุกขั้นตอนชัดเจนครับ step by step ให้ลูกค้าดูการทำงานทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การล้างการถอดนะครับตอนนี้ลูกค้าถ่ายคลิปอยู่นะครับให้ลูกค้าดูด้วยว่าสภาพตู้แอร์เป็นยังไงนะครับ จะได้นะครับรู้แล้วก็ป้องกันในการ มาล้างแอร์นะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ล้างแอร์ตู้แอร์ท่านก็จะเป็นสภาพนี้ครับ สกปรกครับเชื้อโรคนะครับแอร์เย็นช้ามีกลิ่นอับ คันนี้มีอาการเรื่องของหนูเข้ารถนะครับทำให้มีกลิ่นอับเวลาเปิดแอร์มีกลิ่นฉี่นะครับ ก็พยายาม แนะนำลูกค้าไปแล้วนะครับเรื่องการล้างแล้วก็รุ่นนี้ไม่มีกรองแอร์นะครับก็แนะนำให้ลูกค้าสอบถามราคา ด้วย กลิ่นประมาณนี้ ใช้กล้องเข้าไปทำงานในตู้แอร์ครับมันก็สะดวกท่านไม่ต้องรื้อนะครับค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่าการรื้อล้างนะครับ แต่ถามว่ามันสะอาดไหมมันต้องสะอาดครับเพราะว่าเราใช้กล้องเข้าไปส่องในความทำงานด้านในตู้แอร์นะครับ ทำให้การล้างเนี่ยมันชัดเจนครับสะอาด มองเห็นทุกซอกทุกมุม ง่ายด้วยนะครับใช้เวลาน้อยนะครับราคาประหยัด เริ่มล้างขึ้นมาแล้วอันนี้รอบแรกนะล้างแบบละเอียดนะครับอีกรอบนึง โอเค นี่ลูกค้านั่งอยู่กลางแอร์ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ